โอ้ยแล้วตานี้เกมตามจะจัด ไอเลียมานี่ ไอเลียจับมันดิ มันลด damage ไปแล้ว อุ้ยไม่ถึงสุริยานติ เอามูกันเลยเฮ้ย อีลิทมา อีลิทแพทนี้โคตรแรงไม่รู้เป็นไร สวยละเดียน จะรอดยังไงดี ไอ้หมอไปเดินมาละเชื่อหน่อย ตู้ ขอตัวเออ ถ้าเป็นตาที่โดน Feat of Strength นำเราต้อง last object ให้ได้ เพราะว่าถ้าเสียรองเท้าไปก็แทบจะแพ้เกมไปแล้ว อ่ามังกรตอนนี้ต้องเป็นของผมอะ ไปละ จะเอ โอ้เพื่อนรีบบวกไปไหนเอา object อยู่ โอเคได้รองเท้าละ น่าจะได้ตัวนี้ ไปละ จะหนีไปไหนไอ้น้องโดนพี่ อุ้ยแรง หมอไปตายไปเลย เอาดาวเจ็กแล้วเพื่อนเอามันสวน อุ้ยแต่มันเยอะไปวะ เฮ้ยทำไมมันไม่จังเลย แย่ละ อื้ออู้อีลิทโคตรแรง เกมนี้เราจะไม่แพ้เว้ยเอามันให้หมดเอามันให้หมดไอตัวนี้ไอตัวนี้ก็ต้องไม่รอดเออ เฮ้ยเราจะบวกกับมันจริงเหรอมันเป็นไอรีเลียเลยนะเว้ย โอ้ยโดนตีพอดีแย่จัด แล้วผมอยากได้มังกรตัวนี้จังเลย แต่ถ้าเอาเวก้าได้เนี่ยจะเล่นง่ายละ โอ้ยมันมีเกาะ มันมีเกาะมันมีเกาะมันมีเกาะ เวก้าตาย เอามัน ฆ่ามันเรามังกรตัวนี้ โอเคเอามังกรด่วน
I am forged by the uncaring providence of the world.
โอ้ยดาเลียโดนละ เอามังกรให้แล้วถอย สวยมากดาเลีย โอ้ยบาลอนตัวนี้ยากว่ามันอยู่กันเยอะ โอเคไม่ได้จริงด้วยอุ้ยเพื่อนเปิดเลยเหรอ ไม่เชื่อเปิดเปิดไม่สวยอะ อ่ะเดาเอาวิก้าให้
You have slain an enemy.
โอ้ยมันไม่ไหวอะ
Enemy is unstoppable.
มอไปเปิดแย่จัดอะ มันโดนใส่อามูมูอะ
An ally has been slain. An enemy has been slain.
โอ้ยแทบไม่เข้าเลย
Your inhibitor is respawned.
ยากไปวะ เอาละไอริเลียโอ้ย
Your inhibitor has been destroyed.
ทำไมวะ อิลิเลียมันเกิดเกินอะ
This is the right choice.
โอ้ตาย อิลิเลียมันแบกจัดเลยวะ โอเคน่าจะแพ้ละ
Defeat.
ยากไปอะไอริเลียมันเกิดแบบเกิดมากๆเลย โอเคอีกตาแล้วกัน เออเราจะทำอะไรที่มันโคตรทารอนกันดีกว่า ไอ้ตัวโคตรน่าเกลียดอะต้นเกม เอาครึ่งหลอด ไม่ได้อัพโลมาด้วย
Don't cross me.
นี่ ตอดไป รอมาเรื่อยๆให้ถึงจุดที่เราฆ่ามันได้ ประมาณนี้ปาสามมีดแล้วก็กดอีกไนท์
First blood.
ไปละบ๊ายบาย ได้
Only fools pledge life to honor.
ฟีดแรก มาละ เพื่อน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 อย่าเพิ่งตายโอ้ไซรัส
Shut down.
มานี่หมด อุ้ยร้อยหนึ่ง
Let's finish this quickly.
มันจะหนียังไงวะเพื่อน ไปครับ บี สวยงาม เอ้ยไอตัวนี้เอาไหมวะเอาไหมเอามัน เออเอามันเอามันเอามัน
An enemy has been slain.
ได้เยอะวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยวิกเตอร์วิกเตอร์เอออะไรเดี๋ยวนี้ ใจเอ๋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 อันติเลยตาย มังกรเพื่อน
They won't survive.
เพราะว่าวิกเตอร์มันต้องโดนผมอีกรอบแล้ววะมันมาระยะนี้ โอเค โดนผมโดนผม แย่ละแย่ละล้อมหน้าล้อมหลัง เอ้าโลอย่างงี้โดน อีกรอบวิกเตอร์ตายอีกรอบ อู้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 เออสวยวอวิก เรามาแล้วเพื่อนฆ่ามัน เอ้าไม่โดน อ่ะตอนให้ละตอนให้ละ โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือเสียหมดเหรอ เอ้ยแฟดแล้ว แฟดแล้วบาเรียแล้ว เอามันเพื่อน โอ้ยสตันมานานดีวะ มาแล้ว เอามันดิ เออ ไปจบบ้านกันเพื่อน ปล่อยมัน ปล่อยมันเดินไป จบบ้านดีกว่า
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
I never compromise.
ไปเว้ยวอวิกนั่นแหละ กระโดดกัดคอมัน ไอตัวนี้จะรอดยังไง เฮ้ยทำไมเราไม่รอดอ่ะ โอเค จบไปแล้วอย่างงี้
Victory!
แล้วเจอกันเกมหน้าครับทุกท่าน See you next game.